สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่เป็นผลการออกรางวัลหวยฮานอยฮานอย VIP ประจำวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก สามแปด สามแปด รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก หกเจ็ดเจ็ด หกเจ็ดเจ็ด นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอย VIP ประจำวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอย VIP ได้รับเงินกันทุกคนนะจ๊ะ ฝากไว้ด้วยจ้ะ ซับสไครบ์กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยฮานอยในวันพรุ่งนี้ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า